เฮ้ย โอ้โห โคตรเหมือนเลย ให้ตายเถอะพ่อพา
โอ้โห มันตึงเปี้ยมันตึงเปี้ย ไอ้ขวัญเมืองเกิดใหม่เป็นขวัญชัยตัวปลอม แม่เพชรลา ต้องสมยอมโอนวลน้องงามล้น นี่ต่อไป อะไรจะเกิดตามชมกันเถิด ทุกคน ไอ้ขวัญชัยกลายเป็นม้าตลอดชีวิตไปแล้ว เพชรลา จะไปไหนเสียล่ะ ก็ต้องเป็นเมียไอ้ขวัญเมืองคนนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่างขวัญชัยก็ช่างมันเถอะ แต่พวกแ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 กทุกคนเนี่ยรู้ใช่ไหม ว่าข้าเป็นตัวปลอม อย่าลินะอย่าไปบอกเพชรลาเด็ดขาดเลยนะ ถ้าหากว่าใครเอาเรื่องนี้ไปบอกเพชรลา ฉันจะลงไปหอมแก้มเลียงคนเลย
ว้าว ลักษณะจะบอกทั้งอำเภอ ราช